Süß. <laughs> มาทานกาแฟกันจ้า มีขนมด้วยนะ อากาศหนาวมากนะคะ <laughs> ข้างนอก อะไรอ่ะลูก จะเล่นแต่บอลน่ะ ที่ออกมานั่งข้างนอกนี้ก็คือจะมาดูเจ้าโทนี่แล้วก็มาดูแฟนด้วย ช่วงนี้นะคะเป็นบ้าซ่อมแต่รถนะ แล้วก็โทนี่อ่ะ เนี่ยค่ะ <laughs> บอกให้ลงไปหาแฟนข้างล่างก็ไม่ลงนะเพื่อนๆ ก็อยู่แต่ข้างบน แล้วทีนี้มันหนาวบีก็อยู่แต่ในบ้านใช่ไหมคะ เขาก็จะอยู่หน้าประตูแล้วก็ร้องอีอีอีอย่างนี้ เราก็เลยต้องออกมาดูเขาสักหน่อย ว่าไงลูกหึ ไปดูซิพ่อเธอทำอะไร ซ่อมรถ ว่าไงคะคุณโทนี่ พอเราเอาเขาอยู่ในบ้านใช่ไหม เขาได้ยินเสียงอะไรอย่างนี้เขาก็จะเห่าค่ะ พอเอาไว้ข้างนอก ถ้าบีไม่ออกมาด้วย เขาก็เรียกเราอยู่นั่นแหละ ถ้ามีแดดออกอย่างนี้นะ มานั่งกลางแดดก็จะอุ่นหน่อยๆนะคะ แต่ถ้าแดดร่มลมตกแล้วต้องรีบเข้าบ้านนะ เพราะว่ามันหนาว <laughs> รถวินเทจ ซ่อม เอาไว้เวลาแบบขับเที่ยวนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ออกไปทำงานอย่างนี้ ก็จะพากันเอารถเก่าขับเล่นนะคะ <laughs> ว่าไงคะคุณโทนี่หืม ตอนนี้นะคะบีก็กำลังจะเข้าครัวทำอาหารเย็นให้แฟนค่ะ อาหารของบีวันนี้นะก็จะมี Semmelknödel นะคะ mit Fleisch mit Champignonsauce นะคะ ก็จะมีขนมปังนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อหมูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดแชมปิญองนะ ส่วนประกอบมันก็จะมีไม่กี่อย่างนะคะ ก็จะมีหัวหอม วันนี้บีจะผัดใส่แฮมนะคะ ให้มันหอมๆนะ แล้วก็มีแชมปิญองนะคะ อันนี้นะคะ Sauerrahm นะคะ ถ้าเกิดว่าใครไม่มีก็ใช้วิปครีมแทน หรือว่าถ้าไม่มีวิปครีม ถ้าไม่มี Sauerrahm ก็ใช้นมแทนนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นนมอ่ะก็ใส่แป้งไปด้วย เขาก็จะได้ข้นนะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมนะคะ เอาไว้แต่งหน้านะคะ ให้มันสีสันสวยงาม เอาแฮมนะคะลงไป คั่วให้เขาหอมก่อนนะคะ บีก็จะใส่ หัวหอมนะคะ เอาลงไปผัด ผัดแฮมกับหัวหอมนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่เห็ดลงไปเลย เซาเออร์รามนะคะ อันนี้พี่ใส่น้ำสต๊อกนะคะ เป็นน้ำสต๊อกปลา เพราะว่าเซาเออร์รามอ่ะมันเข้มข้นเกินนะคะ มันข้น บีก็จะปรุงรสด้วยรสดี พริกไทย เกลือ เราก็จะปล่อยให้เขาเดือดนะคะทีนี้ บีจะเติมพริกไทยลงไปอีกสักหน่อยนะคะ ทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ บีก็จะโรยด้วยพริกไทยนะคะ เพิ่มความสวยงาม แล้วก็ ต้นหอมนะคะ เพิ่มความสวยงาม ไปจ้าไปทานกันค่ะ โอเคค่ะลิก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 
Polizei-Oberkommissar Dimitrios Ostounis der Kontrollgruppe
Alles gut. Hä? Hä?
Es geht um den Mindestabstand zwischen Wagenmitte und Kotflügel unter Karte.
Vorderachse Abstand oder Mitte Vorderkante 320 und hinten von 325.
Das in den Fahrzeugschein eingetragene Maß darf nicht